เอาผมเขาค้างมาเกยนะ
นี่เขามารอนี่เห็นไหมน่ารักไหม น่ารักจังเลย เว้เว้ เว้ไปหาไปหาน้องหน่อย
ไปยืนตรงนี้ไปเข้าไปตรงนี้ตรงนี้นี่พาเข้าไป ตรงนี้ตรงนี้ยืนตรงนี้
กลัวหมูเหรอ นี่เขาน่ารักนะ เออ เห็นไหมนี่นี่นี่น่ารักมากเลย
Morning และสวัสดีเพื่อนทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำเช้าวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่ผมอัดคลิปนี้อยู่คือคืนวันที่ สิบสาม เวลา สองทุ่มสิบเจ็ด นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวไปอัปเดตหุ้นที่ให้ไว้เมื่อวันที่ สิบสาม ก่อนเลย มีตัวไหนเล่นได้บ้าง เอฟ้ายังลุ้นได้นะฮะ stop loss เป็น สองจุดสี่แปด อีออน เล่นไม่ได้ ไม่เข้าแผนนะครับ ออร่ารอได้ครับ stop loss ที่เดิม สิบสี่จุดสาม เบทาโกเล่นไม่ได้ครับ ตัวนี้ไม่เข้าแผนเลย ไม่ยืน สิบแปด นะฮะ เซนเทลไม่ยืนนะฮะ ตัวนี้ไม่ได้เล่น คอมเซเว่น ไปทำ hammer ข้างล่างใหม่ ก็ไม่เข้าแผน แต่ว่าวันนี้ถ้ายืนเหนือ ยี่สิบสามจุดแปด ได้เล่นได้นะสำหรับคอมเซเว่น กันกุล กันกุลไม่ดึงเว้ย ไม่ดึงแต่ก็ไม่หลุด โอเค อ่ะ มาลองดู แต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดย้ำอยู่ที่ สอง บาทนานๆ มีโอกาสหลุดได้นะครับ ระมัดระวังใช้ สอง บาทเป็น stop loss พี อาร์ ไนน์ ไม่ดึงนะฮะ ตรงนี้ไม่ได้เล่นครับ เอ ยู นี้ผมเอาเข้ามาดูเฉยๆเนาะ โอเค ก่อนที่จะไปดูของวันนี้ อัปเดตดัชนีกันซะก่อน สุดท้ายไม่ไม่เปิดโดดเว้ย แต่เปิดโดดลง เออ กะว่าจะเปิดโดดขึ้น แต่ดันเปิดโดดลงมีเคลียร์ล่างให้เห็นอีกต่างหาก ก็ถ้าเกิดสถานการณ์นะครับ เล่นอยู่ในโซนต่ำกว่า หนึ่งสามหกศูนย์ ในวันนี้อ่ะวันอังคารเล่นต่ำ หนึ่งสามหกศูนย์ วันพุธเล่นต่ำ หนึ่งสามหกศูนย์ นี้ เปิด short ได้รัวๆเลยนะฮะ นะ คือเงื่อนไขของการเปิด L ของเราเนี่ย คือมันจะต้องมันจะต้องเปิดบวกเนาะ เปิดบวก เปิดโดด แล้วก็ต้องปิดเขียวได้ แต่นี่มันทำไม่ได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันแรก เพราะฉะนั้นรอดูนะครับ วันอังคารวันพุธถ้ายังอยู่แถวนี้ เตรียมจริงๆ ตรงนี้ก็เตรียมเปิด short ไม้แรกได้แล้ว สมมุติว่าจะเปิดสักห้าสัญญาสมมุติเนาะ ก็ตอนนี้ก็เปิดสัญญาแรกไว้ก่อนนะครับ ถ้าอังคารพุธยืนยันแล้วก็เปิดสัญญาที่สองสัญญาที่สามสัญญาที่สี่ได้เลย โอเคอ่ะ แล้วก็มาดูที่เซ็ตห้าสิบไม่ต่างครับ ตรงนี้นะ ถ้าเล่นต่ำกว่า แปดเก้าศูนย์ นะ เลขนี้เลยนะครับ แปดเก้าศูนย์ อังคารก็ต่ำพุธก็ต่ำเปิด short ได้เลยนะ ก็มีโอกาสไหลลงต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นติดสแกนของวันนี้กันบ้างฮะมีตัวไหน บี อี แปด เล่นได้กรณีนะครับ เล่นอยู่ในโซนที่เหนือ สิบเอ็ดจุดหก ถ้าต่ำกว่าคือวันนี้ มาแล้วก็ปิดต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดหก อย่างเงี้ยหรือว่าเวลาใกล้ปิดแล้วมันต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดหก ไม่เล่นนะฮะ เอ็ม คอท เอ็ม คอท นี่ลองได้นะฮะ stop loss ห้าจุดสอง ถ้ารับเงื่อนไขได้ก็เล่นได้แนวต้าน หกจุดหก บี บี ไอ เค สวยนะ ก็วันนี้นะครับไม่ควรต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ถ้าต่ำกว่านี้นะฮะไม่เล่น แต่ถ้ายืนแบบ สามสิบเก้า สามสิบเก้ากว่าเล่นได้ ไม่มีปัญหา บ้านปู บ้านปูเล่นได้นะครับ stop loss อยู่ที่ ห้าจุดสอง เล่นได้ สอง สอง วัน สาม วันแถวๆนี้ เอ เค อาร์ สวยงามนะครับ ถ้าวันวันอังคารวันพุธนะ ถ้าพักได้ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ สามารถซื้อได้แล้วก็แนวต้าน หนึ่งจุดศูนย์หก นะฮะ อาร์ บี เอฟ เป็น Bullish Engulfing ตัวนี้เล่นได้เลยนะ Stop loss หกจุดสี่ห้า แนวต้าน เจ็ดจุดสี่ศูนย์ แล้วก็ วี จี ไอ ตัวนี้เล่นได้เลยนะครับ Stop loss อยู่ที่ สามจุดหนึ่งหก แนวต้าน break นะฮะ ลุ้นลุ้นการ break เพราะว่าย่อลงมาแล้วดึงกลับเลยนะครับ สามจุดหกแปด แบ่งขายที่ สามจุดหกแปด บางส่วนก็ได้นะ โอเค อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะ ตลาดหุ้นกำลังย่อกำลังซึม ใครที่อยากจะ ผันตัวมาศึกษาอีกตลาดหนึ่ง ซึ่งเป็นตลาด Gold Spot นะครับ เทรดทอง เป็นอ้างอิงทองคำโลกเนาะ ตัวนี้เราจะเทรดกัน ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อวันนะไม่ไม่ได้พูดเล่นนะ ตลาดมันเปิด ยี่สิบสาม ชั่วโมงจริง แต่ว่าเราจะไม่ได้ค้าง position เนาะ ก็คือเทรดทำกำไรในช่วงสั้นๆ อาจจะ สามสิบ นาทีรู้เรื่องนะครับ สาม ชั่วโมงรู้เรื่องอะไรทำนองนี้นะครับ ใครที่อยากจะมาศึกษาตรงนี้จริงๆมีอีบุ๊กแนะนำเป็นอีบุ๊กเล่ม เจ็ด สอนเกี่ยวกับการเทรดทองโดยเฉพาะเลย อ่านตัวนี้เล่มเดียวก็รู้เรื่องแล้วฮะ แต่ถ้าเกิดซื้ออีบุ๊กแล้วอยากจะเข้ากลุ่มด้วย ก็สามารถเข้าได้ครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แค่เปิดพอร์ตผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลย หลังจากเปิดพอร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้ว รบกวนฮะ ส่ง เลขบัญชีเทรดเข้ามาในไลน์ผมหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มให้นะครับ ในกลุ่มจะนำโดยอาจารย์ออฟผมผมแนะนำว่าช่วงนี้อาจารย์ออฟฟิตมาก เออฟิตมาก คืออาจารย์ออฟเนี่ยไม่ได้เล่นไลน์นะฮะ แต่ว่าอาจารย์เปิด เปิดไลน์มาสำหรับ สอนเทรดทองโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นอย่าพลาด เพราะว่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ออฟจะ ยุบไลน์เมื่อไหร่ไม่รู้นะคือ พยายามไม่อยากให้พลาดช่วงนี้เพราะว่าแกฟิตจริงๆนะก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ กับกลุ่มไลน์เทรดทองเนาะแต่กลุ่มไลน์เทรดหุ้นไม่มีนะ ทีนี้ใครที่อยากจะเปิดตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ อ่าอัปเดตหน้าเทรดกันก็ โทรปรึกษาได้ครับที่เบอร์ที่ให้ไว้ตรงนี้นะมาดูครับอจพจะไม่ต้องดูแลน้องแบบเต็มร้อยก็ตอนเจ็ดปีอ๋อ โอเค แต่ผมไม่ไม่รู้หรอกแล้วแต่คน เออแต่คืออย่างอย่างเราเนี่ย พ่อแม่ลูกนี่เราอยู่ด้วยกัน ถ้าถ้าไม่ตีว่าแฟนผมไปทำงานเนาะเออแฟนผมเป็นราชการน้องไปเรียนเราเราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย <laughs> ผมเชื่อว่า ต่อให้เกินเจ็ดขวบเขาก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอืมเพราะว่าเราทัช ทัชกันตลอดทัชกันมากแบบว่า กอดกันหอมกันอะไรเป็นแบบ เป็นธรรมดามากผมผมเดาเอาเองนะแต่ผมผมคิดว่าถ้าเลี้ยงอย่างนี้เนาะ จะสิบขวบหรือมากกว่านี้น่าก็น่าจะประมาณนี้แหละครับถ้าถ้าเขาไม่ได้ไปเรียนที่อื่น ก็น่าจะ กอดเกือกกิ้งกันอยู่แถวนี้แหละนะ บี เอ ทุน ยี่สิบสี่จุดห้า ไปต่อได้ไหมใช่ไหมฮะ บี เอ วาย พี่ครับ คัดดีไหมครับ ยี่สิบสี่จุดห้า เนี่ย จุด stop มันคือ ยี่สิบสองจุดเก้า ครับพี่ ถ้าพี่ฝืน พี่ฝืนมันก็จะเด้งเพื่อลงต่อใช่ไหมชุดนี้มันเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ และตรงนี้คือซึมเลย เออไปต่อในที่นี้คือลงต่อนะครับ ก็ คัดดีกว่าครับ สอบถามหุ้น เจ อาร์ ขาลงเริ่มอ่อนแรงหรือยัง อืม อ่ะเดี๋ยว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 พาสังเกตดูเนาะว่าจะยังไง เข้าไปเก็บ สองจุดศูนย์สอง โอ้ stop loss ช่องเดียว เอามาลองดูครับ หุ้น เจ อาร์ ขาลงอ่อนแรง อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เขาจะ อาศัยว่ามันมันพักตัวออกข้าง ถูกไหม ถูกไหมฮะ เออ การพักตัวออกข้างในชุดนี้ครับ สังเกตดีสังเกตดีๆ เดี๋ยวผมเรียกปากกามาแป๊บหนึ่ง ลองสังเกตไปด้วยกันนะครับ ว่าตำแหน่งในการสัมผัส อ่ะ ลองดูนะ อันนี้คือสองบาท อันนี้คือการลงมาสัมผัสสองบาทใช่ไหมฮะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ อ่า แล้วพี่ลองลองดูไฮ นะ ลองดูไฮนะ ตำแหน่งเนี้ยประมาณสองบาทยี่สิบเนาะ ตำแหน่งนี้ พี่ว่ามันต่ำลงมาไหม พี่ว่าพี่ว่าต่ำไหม ต่ำลงมาต่ำลงไหม แล้วก็ตำแหน่งนี้ พี่ว่าต่ำลงไหม เออ พี่พี่ว่าต่ำลงปะ นะ ตำแหน่งโลเสมอ ตำแหน่ง high กดลง พี่คิดว่า เออพี่พี่คิดว่า มันจะ เด้งได้ปะ เด้งเด้งเพื่อที่จะกลับตัวเลยได้ปะ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเลยอะ ผมคิดว่า มันจะลงต่อ แล้วก็ เจ อาร์ เนี่ย พี อี มันเท่าไหร่วะ โอ้ย มันเลขอะไรวะเนี่ย พี อี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เชี่ยขอขออภัย พี อี หมื่นนึงอ่ะ อุ้ย <laughs> ไม่ต้องไปดูดวง ชุดนี้ทิ้งหุ้นออกมาด้วยสองล้านแปดแสนหุ้น อ่ะผมว่าลงต่อที่มันติดสองบาทเพราะว่ามันติดสเปซแค่นั้นน่ะน่าจะลงต่อนะครับ ไม่คุ้มเล่นครับพี่ ปล่อยมันไปดีกว่าเนาะ หุ้น เอ็กซ์ โอ ทำไมร่วงเยอะจังครับ จริงๆมันขึ้นมาไกลฮะ มันขึ้นมาไกลเกินไปแล้วก็ในปัจจุบันมันมันเสียทรงมานานแล้วครับมันเสียทรงมาตั้งแต่ชุด ยี่สิบเก้า สามสิบ บาทแล้วแล้วก็ตอนนี้เหลือสิบแปด ตรงนี้ลงต่อนะครับ อ่าลงต่อผมคิดว่า น่าจะไปแตะโซนสิบห้าบาท แต่ก็ตอบไม่ได้หรอกมันก็จะลงต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกิดสัญญาณการกลับตัว เนาะรอบที่แล้วมันมันสิบเอ็ดบาท ตัวนี้ผมวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่สิบสามบาทในรอบที่แล้วนี่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ คนคนด่าผมเต็มเลย <laughs> ไปดูคลิปได้นะคลิปคลิปเจาะตื้นหุ้น เอ็กซ์ โอ ไปดูวันที่ก็ได้ในการลงคลิปนะนี่ลงลงช่วงประมาณนี้แหละ หลังจากนั้นราคาหุ้นมันก็ย่อลงต่อ เออแล้วเท่านั้นแหละฮะ กลับตัวแบบ พลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน <laughs> ขึ้นสามเท่าอ่ะจากต้นทุนอ่ะอืม รอบรอบนี้มันจบรอบไปแล้วเนาะมันก็ต้องไปรอทำฐานกันใหม่ ทิศทางหุ้น อี อี จะเป็นอย่างไรบ้างครับทุนหกสิบสองวันนี้มันขึ้น เอส พี ใช่ไหมฮะต้องรอมันปลด เอส พี ครับตอบไม่ได้มันอาจจะปลดวันนี้ก็ได้ ครับ ถ้าปลด แล้วไม่มีแรงขายนะผมผมเดาว่ามันมันสวยใช้ได้อยู่นะ เนี่ยตำแหน่งอย่างเงี้ยมันสวยใช้ได้อยู่ครับ ถ้ามันต่ำเล่นต่ำกว่าหกสิบตังค์ก็ขายทิ้งแล้วกันเนาะ รบกวนจังขอความเห็นเนอทุน สี่จุดห้าสอง วันนี้ วิ่งแรงแนวโน้มจะเป็นอย่างไรครับกับตัวแล้วหรือยัง เนอ อ่าลักษณะนี้ไม่ไม่ได้เรียกว่าเป็นการกลับตัวเนาะเป็นเป็นการเด้ง ในชุดแนวรับแค่นั้นเองนะครับ แต่ก็เล่นตามได้นะเราไปสอง time frame เล็กเพราะว่าใน time frame day มองไม่เห็น time frame เล็กใช้ stop loss สี่จุดเจ็ดหก นะครับ ถ้าเล่นนะแต่ถ้าไม่เล่นก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคอ่ะจบไปเป็นที่เรียบร้อย คอมเมนต์ค่อนข้างน้อยนะตลาดมันซึม โอ้โหยอดวิว สามพันแปดร้อย หายไปไหนหมดฮะหายไปไหนหมดเนี่ยนะใครที่อยากจะ ฝึกทำการบ้านนะครับ รับข้อมูลหุ้นรายตัวแบบเจาะลึกสามารถที่จะสมัครรับข้อมูลได้ตรงนี้แนะนำว่าในช่วงที่ตลาดมันย่อแบบนี้ สิ่งที่ควรทำ คือการทำการบ้านเพื่อที่หาหุ้นดีๆครับ แล้วตอนที่มันกลับตัวนะ เราจะได้รู้เป้าหมาย ว่าเราจะเก็บตัวไหน อืม ถ้าตลาดหุ้นย่อเราก็หนี ตลาดหุ้นกลับมากลับมาซื้อทีก็คือไปซื้ออยู่ยอดดอยเหมือนเดิม คือถ้าเกิด ทำเหมือนเดิมแล้วต้องการผลลัพธ์ที่มันแตกต่างมันคงเป็นไปไม่ได้ครับเราต้องทำสิ่งที่แตกต่างเพื่อต้องการผลลัพธ์ที่มันแตกต่างถ้าเกิดใครอยากจะฝึกดูทำการบ้านนะครับเทคนิคเป็นยังไงสามารถเข้าไปดูได้ครับเป็นสมาชิกแพ็กเกจสี่ร้อยห้าสิบ สามร้อยนี่ได้เหมือนกันทั้งหมดแต่ถ้าเกิดอยากเรียน Elliott และก็เรียน ที เอฟ เอ นะครับจะเป็นแพ็กเกจเจ็ดร้อยห้าสิบใครที่สนใจกดสมัครที่ YouTube ได้เลยนะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย